สบายดี สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับน้องจอยคือเก่า <laughs> โดนแล้วเนาะที่เฮาแบบบ่ได้อยู่บ่อนนี้ <laughs> เหตุผลน้องจอยกลับบ้านกระดนอยู่พี่น้อง น้องจอยกลับบ้านกระดนอยู่ ก่อนอื่นหมดเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องจอยก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะ ที่แบบ อันนะ ให้กำลังใจน้องจอยจนแบบสิเว้ากะฮอดครึ่งทางเนาะ เพราะว่าผู้ติดตามกะครบ 500 คนแล้วเนาะตอนนี้ <laughs> รู้สึกดีใจหลายพี่น้อง เพราะว่าก็พอดีครบรอบ 2 เดือนที่น้องจอยเฮ็ดยูทูบมา ก็พอดีเต็มเลยหั้นนะ 500 คนเต็ม ที่จริงนะ น้องจอยก็อยากอัดคลิปดนแล้วพี่น้อง แต่พอดีว่าอันนั้นเนาะ ก็มีแฟนคลับหลายคนถามว่าคลิปที่น้องจอยออกปล่อยแต่ละมื้อนี่น้องจอยกลับเวียงจันทน์แล้วบ่ ที่จริงคลิปที่น้องจอยไปปล่อยไปหว่าง 2-3 มื้อคืนหลังนี้แม่นน้องจอยกลับเวียงแล้วแหละพี่น้อง แต่ด้วยเหตุผลที่มาแล้วก็มาเฮียนเลยหั้นนะ น้องจอยก็เลยทยอยปล่อยคลิปที่อยู่บ้านออก ออก ออกให้มันเบิดจั่งใดจ้ะ กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ อันนั้นที่จริงนะ สิว่าแนวใด เดี๋ยวให้น้องจอยเบิ่งอันนี้ก่อนพี่น้อง น้องจอยกลับเวียงจันทน์ตั้งแต่มื้อวันพุธเนาะ มื้อนี้วันที่ 12 วันที่ 12 น้องจอยกลับเวียงจันทน์มื้อมาฮอดมื้อวันพุธ เพราะว่าน้องจอยขึ้นรถตอนแลงวันคานหั้นนะ ก็พอดีเดินทางมาฮอดก็คือตอนเช้าวันพุธหั้นนะ พุธนี่แหละน้อง 12 มื้อนี้ 10 12 11 10 9 8 7 6 น้องจอยเดินทางมาตั้งแต่วันที่ 5 พี่น้อง มาฮอดเวียงพอดีวันที่ 6 แม่นแหละ น้องจอยเดินทางตั้งแต่วันที่ 5 ก็คือກົງກັບตอนแลงวันอังคาร แล้วก็เดินทางตอนวันที่ 5 แล้วก็อันนั้นมาฮอดเวียงจันทน์ก็คือวันที่ 6 ตอนเช้าพี่น้อง พอดีว่าน้องจอยว่าสิอัดคลิปแบบแจ้งให้พี่น้องฮู้ดนแหละ แต่บ่ได้แจ้งหั้นนะเทื่อ เพราะว่ามาแล้วก็แบบประสบกับการเฮียนเลย ก็คือกำลังเฮียนหนักเลยหั้นนะ น้องจอยก็เลยทยอยคลิปอยู่บ้านลง <laughs> ก็เลยบ่ได้แจ้งพี่น้องให้พี่น้องฮู้ว่าน้องจอยมาฮอดเวียงจันทน์ ก็มีหลายๆคนถามเนาะว่าน้องจอยฮอดเวียงจันทน์แล้วบ่ ตอนคลิปที่น้องจอยปล่อยนี้น้องจอยอยู่บ้านหรืออยู่เวียง <laughs> จอยก็กราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เพราะว่าน้องจอยก็มาฮอดเวียงจันทน์แล้วพี่น้อง <laughs> มาฮอดตั้งแต่มื้อวันที่ 6 หั้นแหละ ถึงวันพุธเลย พอดีว่าน้องจอยขึ้นรถวันที่ 5 เนาะ ตอนแลงวันอังคาร ก็คือมาฮอดตอนแลง ก็คือมาฮอดตอนเช้าวันพุธเนาะ ก็คือฮอดเวียง แบบเต็มส่วน มาฮอดแล้วน้องจอยก็ได้พักผ่อนก่อนพี่น้อง ก็คือมื้อวันพุธนะได้ขาดเรียนอีกเลย เป็นมื้อที่ 3 ของอาทิตย์นั้นเนาะ หลังจากที่ขาดเรียนแล้วก็คือน้องจอยจะเริ่มไปเรียนปกติ คือในมื้อวันพฤหัสที่ทิตย์ก่อนผ่านมาหั้นนะ และปัจจุบันนี้ก็เป็นมื้อวันคานแล้วเนาะ น้องจอยจะสิได้ปล่อยคลิปนี้ออกไป เพื่อแจ้งให้พี่น้องรู้ว่าน้องจอยนั้นได้เดินทางฮอดเวียงจันทน์แบบเต็มส่วนเต็มสมบูรณ์ก็ว่า <laughs> ยังไงก็น้องจอยก็ต้องขอโทษพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ที่บ่ได้แจ้ง พี่น้องตัดไปเมื่อกี้ <laughs> มาเว้าใหม่เนาะ ว่าเกิดก่อนอื่นน้องจอยก็ต้องขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ที่แบบกดติดตาม บ่แม่นสิเว้าว่าจั่งใด ให้กำลังใจน้องจอยเนาะ เพราะว่าน้องจอยเองก็เฮ็ดยูทูบแบบที่เว้าหั้นแหละพี่น้อง มาได้ 2 เดือนเต็ม ก็คือผู้ติดตามก็ 500 ก็ถือว่าครึ่งทางเนาะ เพราะว่าการเฮ็ด 1,000 กว่ายูทูบก็คือมีผู้ติดตาม 1,100 น้องจอยก็ขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนเนาะ ที่พยายามให้กำลังใจน้องจอย ถึงแบบมันจะมีบางช่วงพี่น้องที่มันตกขาดตกบกพร่องหั้นนะ แต่พ่อแม่พี่น้องก็คือแบบยังให้กำลังใจน้องจอยคือเก่าเนาะ แล้วก็น้องจอยก็ต้องกราบขอโทษอีกครั้งที่แบบบ่ได้แจ้งให้ล่วงหน้าว่าน้องจอยเดินทางมื้อใดหั้นนะ ที่จริงตอนเดินทางก็บ่ได้แบบถ่ายคลิปเลยเด้พี่น้อง แบบสิว่าจั่งใดเนาะ ตอนนั้นมื้อนั้นอากาศก็หนาวแน่หั้นนะ แล้วพอดีน้องจอยขึ้นรถมื้อนั้นก็ประมาณ 8-9 โมงแล้ว มื้อนั้นมาขึ้นรถดึกแน่นะ ก็เลยขึ้นมาพัด โอ้ย พัดเป็นรถเตียงนั่งหั้นนะพี่น้อง เฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเลย น้องจอยพัดวินหัวแน่ มื้อนั้นหลิ้นโทรศัพท์อยู่ในรถเนาะ ถ้าผู้ใดสังเกตที่แบบมื้อน่ะได้เว้านำน้องจอยเนาะ ก็สิฮู้อยู่ น้องจอยบอกว่ามื้อนี้บ่ตอบแชทเด้อ เพราะว่าน้องจอยวินหัว <laughs> เพราะว่าอยู่ในรถแล้วเฮาวินหัวพี่น้อง แบบมันหลิ้นบ่ได้หั้นนะ มันหลิ้นบ่ได้ หลิ้นบ่ได้ เพราะว่าน้องจอยเป็นคนที่เมารถง่าย ถึงสิกินยาก็เมาพี่น้อง ถึงบ่กินยาก็เมา น้องจอยก็เลยเลือกบ่กินยา <laughs> เพราะน้องจอยเป็นคนบ่มักกินยาปานใด น้องจอยลงไปอยู่บ้านก็ได้ประมาณหลายมื้อเติบอยู่เด้พี่น้อง เพราะว่าน้องจอยลงฮอดบ้านวันพฤหัสตอนแลงเนาะ วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร อยู่บ้านเกือบ 6 มื้อ เกือบเข้าอาทิตย์หนึ่งเลยพี่น้อง ตอนนั้นเกือบเข้าอาทิตย์หนึ่งเลย ยังอีกวันพุธวันพฤหัสก็พอดีเต็มอาทิตย์เลยเนาะ เพราะว่าน้องจอยลงไปอยู่บ้านก็ประมาณ 5 มื้อเต็มเลย ขาดโรงเรียนไป 2 มื้อ ขาดโรงเรียนไป 3 มื้อพี่น้อง วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ ขาดโรงเรียนไป 3 มื้อ คลิปนี้ห้ามพี่น้องลอกเลียนแบบเลยที่ว่าขาดโรงเรียนน้องจอยลงมาบ้านนี่ห้ามเฮ็ดเด็ดขาด เพราะมันเป็นบ่ดีเนาะ เพราะว่าที่จริงกะบ่ได้คิดดอกพี่น้องว่าสิขาด <laughs> แต่ว่าเพราะว่าพี่น้องก็อาจสิสังเกตได้ ที่จริงนะ มื้อวันพุธหั้นนะ บ่แม่นวันพุธเนาะ วันอาทิตย์อะเป็นมื้อบุญบ้านหั้นนะ พอดีตื่นมายามบุญบ้านก็คือตอนเช้าก็คือใส่บาตรหั้นนะ วันจันทร์น้องจอยก็เลยกลับบ่ทัน และพอดีวันคานนะแม่ใหญ่ก็เลยว่าให้กลับตอนแลง ก็พอดีขึ้นรถตอนแลง มาฮอดเวียงจันทน์ก็คือวันพุธ พัดเมื่อยยามกลางคืนพี่น้อง ขึ้นรถก็วินหัว แต่ก็บ่ได้นอนเต็มส่วนหั้นนะ เพราะวันพุธพัดเมื่อย น้องจอยก็เลยพักผ่อน ก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียน สรุปแล้วก็คือขาดโรงเรียนจันทร์ คาน พุธ 3 มื้อเต็มๆ เลย 3 มื้อเต็มๆ แบบ บ่มีอิหยังเลยพี่น้อง ตอนนั้น 3 มื้อเต็มๆ สำหรับเนาะ และกะน้องจอยกะสิมาเว้าสู่ฟังเนาะว่า อัปเดตแบบค่ารถปัจจุบันเนี่ย ที่น้องจอยมามื้อนั้นน้องจอยเสียเท่าใด และกะแบบเตียงนั่งเตียงนอนเนาะ น้องจอยก็เลยสิมาเว้าว่าสู่ฟังว่าค่ารถนั้นมันเท่าใด เพราะว่าสำหรับน้องจอยที่เดินทางเนาะ อีกอย่างน้องจอยก็บ่ได้ลงคิวสวรรค์โดยตรงหั้นนะพี่น้อง บ่ได้ลงแบบคิวสวรรค์โดยตรง น้องจอยจะลงอยู่ทางปากซ่อง ก็คือปากซ่องเนาะ อยู่ตลาดปากซ่อง พี่น้องก็น่าจะรู้จักดี ก็คือน้องจอยจะลงอยู่บ้านหนองนกเขียน มันก็เลยเป็นเหตุที่แบบค่ารถน้องจอยอาจจะแบบเพิ่มขึ้นตามระยะทาง เพราะว่าปกตินี่เฮาเมือสวรรค์นี่ก็ประมาณ 70 เนาะ 70 พี่น้อง แต่เวียงจันทน์หาสวรรค์ ถ้าเตียงนั่ง หรือว่ารถธรรมดานะ บ่แม่น VIP แล้วก็บ่แม่นรถด่วนก็ประมาณ 70,000 แต่เวียงจันทน์หาสะหวันนะเขตเลยก็คือ 70,000 แต่ถ้าเวียงจันทน์หาหลัก 35 ก็คือประมาณ 80,000 แต่สำหรับน้องจอยเดินทางลงฮอดหนองนกเขียน เพิ่นก็จะเอาประมาณ 90 พี่น้อง บางครั้งก็ถ้าเป็นรถด่วนแน่ก็สิประมาณ 100,000 หรือว่า 110,000 หรือว่า 120,000 อิงตามอัธยาศัยของราคารถนั้นเนาะ เพราะว่าแต่ละมื้อเฮาก็ถืกรถสับเปลี่ยนเวียนเวียน เวียน แบบบางครั้งก็ถืกรถด่วน บางครั้งก็ถืกรถ VIP บางครั้งก็ถืกรถธรรมดานะพี่น้อง เพราะมันมีหลายแบบ หลายแบบ หลายการบริการนะของรถโดยสาร แต่ถ้าเฮาเมือรถดี รถเตียงนอนเนาะ เพราะว่าที่น้องจอยเว้ามากี้นี้มันเป็นรถเตียงนั่ง แต่ถ้าเฮาเมือรถเตียงนอน แต่น้องจอยก็เคยเมืออยู่พี่น้อง รถเตียงนอน น้องจอยเคยเมือรถเตียงนอนเนาะ ก็คือแต่เวียงจันทน์หาสวรรค์หั้นนะ หรือว่าหาบ่อนน้องจอยลงนะ ถ้าเป็นรถ VIP ที่แบบดีๆ อีหลีก็ประมาณ 150,000 เนาะ เพราะน้องจอยเคยเมือเทื่อหนึ่ง VIP นี่ 150,000 เลยพี่น้อง 150,000 เต็มๆ เลย แต่ถ้าน้องจอยเมือแบบรถเตียงนอน แต่เป็นรถธรรมดา แต่บ่แม่น VIP ก็ประมาณ 130,000 ประมาณนี้ มันจะมีสองราคา ก็คือถ้าเตียงนอนเป็น VIP จะแม่น 150,000 เฉพาะหาบ้านน้องจอย แต่ถ้าเป็นรถเตียงนอนแต่ธรรมดาก็ประมาณราคา 130,000 130,000 150,000 130,000 150,000 ก็ประมาณ 500 บาทพี่น้อง 150,000 นี่ประมาณ 500 บาท 130,000 ก็ประมาณ 400 บาท 130,000 ประมาณ 400 ส่วน 500 ประมาณ 150,000 ประมาณนี้ ลุดลื่นกันประมาณนี้เลยพี่น้อง 130,000 ประมาณ 400 ส่วน 150,000 ประมาณ 500 บาท ประมาณนี้ สำหรับราคารถเนาะ ถ้าเป็นเตียงนอนพี่น้อง ถ้าเตียงนั่งกะบ่ฮอด เตียงนั่งกะ ถ้าแม่นสูงสุดกะบ่เกิน 300 ละกันเนาะพี่น้อง บ่เกิน 300 ถ้าแม่นเตียงนั่งสูงสุดบ่เกิน 300 ถ้าเตียงนอนสูงสุดกะคือบ่เกิน 500 บาท ถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินพี่น้องทางฝั่งนั้นหั้นนะ กะสิประมาณนั้น เพราะว่าน้องจอยก็เคยเมือทั้งรถนั่งธรรมดาพี่น้อง นั่ง VIP นอนธรรมดา แล้วก็นอน VIP เพราะว่าเขาบอกว่าต้องให้คุ้มพี่น้อง การเดินทางต้องเดินคุ้มทุกรูปแบบหั้นนะ เพราะน้องจอยก็ลองมาเบิดแหละ แถวแอน เพราะว่า แต่ถ้าจะลงอยู่สะหวันมันก็สิแตกต่างอีกเด้ แต่น้องจอยก็บ่ฮู้แน่ชัดว่าราคารถลงอยู่สะหวันน่ะมันเท่าใด เตียงนอนก็อาจจะประมาณ 120,000 พี่น้อง ถ้าธรรมดา แต่ถ้ามันหนักก็ VIP ก็อาจจะประมาณ 150,000 เพราะว่ามันจะลงแถวเซโน เพราะมันจะบ่ได้เข้าคิวรถสะหวันโดยตรงหั้นนะส่วนหลาย เพราะน้องจอยก็บ่เคยนั่งรถแบบขึ้นรถอยู่เวียงแล้วไปลงสะหวันพี่น้อง เพราะว่าหมายถึงแบบใด ลงสะหวันก็คือหมายถึงแบบว่า ลงอยู่คิวรถสะหวันหั้นนะพี่น้อง แต่น้องจอยบ่เคยลงจักเทื่อตั้งแต่แบบเดินทางมาเวียงหั้นนะ น้องจอยจะขึ้นอยู่คิวรถเมล์เวียงจันทน์ ก็คือไปลงอยู่แถวบ้านหนองนกเขียน บ่ได้ลงโตคิวจักเทื่อหั้นนะ แต่ถ้าบางคนถ้าเพิ่นอยู่ตัวเมืองสะหวัน เพิ่นอาจจะขี่แบบนครหลวงเวียงจันทน์ แต่ลงไปอยู่คิวสะหวันนะเขตแบบนี้นะ มันก็มีคิวรถเนาะอยู่สะหวัน แต่น้องจอยแม่นบ่เคย ก็คือนี่ก็คือเป็นราคารถเมล์เนาะที่น้องจอยได้สัมผัส แล้วก็คือได้นำใช้มา ก็คือสิราคาประมาณนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องจอยก็ขอแจ้งเนาะพี่น้องว่าน้องจอยตอนนี้น้องจอยได้กลับเวียงจันทน์เป็นปกติแล้ว กลับมาเรียนปกติ เพราะก็มีหลายคนถามว่า เอ้า น้องจอยคือขาดโรงเรียนโดนแท้ คือหยุดยาวโดนแท้
ชื่อว่าเปลี่ยนท้องเลย
ที่จริงนะมันบ่แม่น เพราะว่าน้องจอยมาเวียงจันทน์
ไปไหนอยู่
น้องจอยก็พยายามทยอยคลิปเก่าลงหั้นนะพี่น้อง เพื่อให้มันเบิดหั้นนะ เพื่อให้มันแบบ มันได้เบิดไปหั้นนะ เด้น้องจอยก็เลยมาอัดคลิปตัวนี้เพื่อแจ้งให้พี่น้อง <laughs> จั่งใดก็ต้องขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่คอยให้กำลังใจน้องจอยเนาะตลอดมา และก็ขอให้ตลอดไป ขอให้เพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม
กลางคืนนี่ไทยก็ตื่นมาเลย
เข้ามาเลย <laughs> น้องจอยก็ดีใจที่แบบถึงแบบมันก็บ่มีหยังหลาย แต่พี่น้องก็คอยให้กำลังใจเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องจอยก็สิได้จบไว้เท่านี้เนาะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องน้องจอยแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าก็แบบที่เห็นแหละ อย่าลืมกดกระดิ่งให้พร้อมอยู่ข้างๆกันแหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ค่ะ คือบ่มีหยังหลายเนาะ ก็คือมาแจ้งพี่น้องให้พี่น้องรู้ว่าน้องจอยแม่นกลับเวียงจันทน์มาเรียนเป็นปกติแล้ว แล้วก็มาเว้าข่าวรถเมล์ให้ฟังจากนครหลวงหาสะหวัน หรือว่าจากนครหลวงหาอันนั้นแถวปากซองที่น้องจอยอาศัยอยู่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พบกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย